สวัสดีค่ะ ยีน WegoVegan นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยีนจะชวนทุกคนมาทำผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ค่ะ เราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการทำผัดถั่วงอกนะคะ ก็เริ่มจากนำเต้าหู้ไปทอดก่อนนะคะ เราจะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็นำเต้าหู้ของเราลงไปทอดให้เหลืองทองครบทุกด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มผัดถั่วงอกกันนะคะ เริ่มจากใส่แครอทใส่พริกลงไป แล้วก็ผัดพริกให้มันหอมดีค่ะ เราก็จะใส่พระเอกของเราลงไปเลย นั่นก็คือถั่วงอกนะคะ ขั้นตอนนี้การจะผัดถั่วงอกให้อร่อย เราต้องใช้ไฟแรงแล้วก็ผัดเร็วๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงของเราค่ะ ก็มีน้ำตาลมะพร้าว มีซีอิ๊วขาว มีซอสเห็ดหอม ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆรีบผัดนะคะ จากนั้นก็เพิ่มความหอมด้วยขึ้นช่ายค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันด้วยนั่นเองค่ะ ปิดไฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนเสิร์ฟเราจะโรยน้ำมันงาไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมอีกนิดนึงค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้ของเราในวันนี้ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไง กินกับข้าวสวยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตชิมเต้าหู้ด้วยเนาะ คำใหญ่เลยนะคะเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ วันนี้ WegoVegan ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ